จะได้ตัวใหญ่เลยดิ
โอ้ อ่าสุดยอดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศ ของการหว่านแหลงปลาครับพี่น้องครับ บ้านวังชมพู อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับอืม โอ้ทั้งนี้เซียนแบงค์เฮาโอ้ใหญ่ครับพี่น้องมาเนี่ย
เปลี่ยนตัว
อืมพี่น้อง
เปลี่ยนตัวบ่พอลวกลง
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
เฮ้ยบ่เหลือแล้วล่ะรอบไปรอบไปรอบนี้
โอ้ ของเซียนแบงค์เนี่ยคือได้หลายครับเก็บพี่น้องดิน ดินสมตามสมตามอยู่เลยพี่น้องเบิ่ง อืมพี่พี่น้อง เห็นมาแล้วสุดสีชมพูนะ อ้าวคักคักพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง คักแท้ อ่าสุดยอดครับพี่น้องครับ คักคักครับพี่น้องครับสุดยอดอีหลีครับ โอ้